นี่คือโลกในวันที่เราหยุดใส่ใจ เมืองที่เคยสดใสกลายเป็นความเฉยเมย อากาศเต็มไปด้วยฝุ่นผู้คนเดินผ่านกันโดยไม่มีรอยยิ้ม จนกระทั่งมีใครบางคนเดินออกมาจากอนาคต เด็กชายตัวน้อยผู้แบกความหวังของวันข้างหน้า เขามองโลกของเราด้วยแววตาที่เจ็บปวด เขาไม่รอให้ใครเริ่มก่อน เขาปล่อยโดรนปลูกต้นไม้ ปล่อยหุ่นยนต์เก็บขยะ และจุดประกายบางอย่างในใจผู้คน คนในเมืองหันกลับมาดูแลสิ่งรอบตัว จักรยานแทนรถยนต์ถุงผ้าแทนพลาสติก เมืองกลับมามีชีวิตต้นไม้เขียวขจีแสงแดดอบอุ่น เมื่อทุกอย่างกลับมาสวยงาม เขาก็กลับสู่อนาคต ทิ้งไว้เพียงคำขอบคุณที่ทำให้อนาคตของฉันยังมีอยู่ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากอนาคต แต่มันเริ่มจากเราในวันนี้